สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะคะ คุณครูชื่อ คุณครูพวันตรีคำสวัสดิ์ค่ะ คุณครูสอนในรายวิชาสังคมศึกษานะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องสินค้าและบริการนะคะ เดี๋ยวเรามารู้จักความหมายพร้อมกับดูตัวอย่างสินค้าและบริการกันก่อนเลยนะคะ สินค้าหมายถึง สิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันที่สามารถนำมาเป็นสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆได้นะคะ ซึ่งสินค้าเหล่านี้ค่ะ นักเรียนจะต้องนำเงินไปแลกเปลี่ยนเพื่อที่จะได้สินค้าเหล่านี้มาค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ หนึ่งค่ะ อาหาร สอง เสื้อผ้า และ สาม ยารักษาโรคค่ะ การบริการหมายถึงการนำเงินไปแลกเปลี่ยนกับความพึงพอใจ ซึ่งจะไม่ได้มาในรูปของสิ่งของนะคะ อย่างเช่น หนึ่ง ค่ะ การไปร้านตัดผม สอง การไปธนาคาร และ สาม การนั่งรถประจำทางค่ะ ซึ่งคุณครูจะอธิบายให้นักเรียนเข้าใจง่ายๆนะคะ อย่างเช่น นักเรียนนั่งรถโดยสารประจำทาง นักเรียนจะไม่ได้สิ่งของเป็นการแลกเปลี่ยนใช่ไหมคะ แต่นักเรียนจะสามารถไปยังจุดหมายปลายทางนะคะ พร้อมกับความปลอดภัย ซึ่งในการนั่งรถโดยสารประจำทางแต่ละครั้งนะคะ นักเรียนอาจจะมีความพึงพอใจที่แตกต่างกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน นักเรียนเกิดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องสินค้าและบริการกันมากขึ้นไหมคะ นักเรียนลองสังเกตสิ่งรอบข้างตัวเรานะคะ ว่าสิ่งไหนเป็นสินค้า สิ่งไหนเป็นบริการนะคะ เพราะว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยเราจะต้องทำใบงานในเรื่องนี้ด้วยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งคุณครูจะขอฝากนะคะ ในส่วนของสินค้าเนี่ยนะคะ ถ้านักเรียนได้ซื้อมาแล้วนะคะ ฝากให้นักเรียนช่วยกันดูแลนะคะ สิ่งของที่เราซื้อมานะคะ เพราะสิ่งของต่างๆไม่ว่าจะเป็นสินค้าหรือบริการ เราจะต้องนำเงินไปแลกเปลี่ยนทั้งนั้นนะคะ ฝากให้นักเรียนรู้จักประหยัดและรักษาสิ่งของด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ